มาดูกันที่เรื่องราวของนักกีฬาไทยเราอีกหนึ่งคนที่ทำผลงานได้ดีนะครับในการแข่งขันอย่างต่างแดนนะครับนั่นก็คือน้องเพียว
ครับ อืม
อัจฉราพรคงยศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็ช่วยทีม
อือฮึ
เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับคว้าแชมป์วอลเลย์บอลชิงถ้วยพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นนะครับหลังจากรอบชิงชนะเลิศเอาชนะฮิซามิสุสปริงไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับนับเป็นคนไทยคนที่สองที่ทำได้ต่อจากน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งที่เคยช่วยทีม
อืม
เจ ที มาเวลัสคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับการแข่งขันนั้นก็มีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมหรือว่าเมื่อวานนี้นะครับซึ่ง เอ็น อี ซี Red Rocket ที่มีอัจฉราพรคงยศ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยร่วมสังกัดด้วยนะครับซึ่งในทีมนี้เนี่ยนอกจากเพียวแล้วก็ยังมีซาเรนาโคกะนะ
อืม
มือตบหัวเสาตัวหลักของทีมชาติญี่ปุ่นก็ยังมีฮารุโยชิมามุระอดีตนักกีฬาทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็อดีตนักกีฬาทีมชาติสหรัฐอเมริกาอย่างซาร่าวิลไฮร่วมสังกัดด้วยนะครับซึ่ง เพียวเนี่ยก็ช่วยให้ เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับเอาชนะฮิซามิสึสปริงไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะครับคว้าแชมป์สมัยที่สองซาเรนาโคกะทำแต้มสูงสุดในนัดนี้ ยี่สิบแปด คะแนนจากการตบ สิบเก้า แต้มบล็อก แปด แต้มและเสิร์ฟ หนึ่ง แต้มคว้า เอ็ม วี พี นะคว้า เอ็ม วี พี นะสองปีติดต่อกันเลยนะครับเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ย Rocket ก็คว้าแชมป์แล้วก็โคกะก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับส่วนเพียวเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเป็นคนไทยคนที่สองที่คว้าแชมป์รายการนี้ต่อจากทัดดาวนึกแจ้งที่เคยพา
อืม
เจ ที มาเวลัสคว้าแชมป์ได้เมื่อปี สองพันยี่สิบ
อืม
นะครับเนี่ยแหละฮะน่ารักมากนะทั้งเพียวแล้วก็โคกะ
ใช่
อ๋
อื
<laughs> เมื่อสัก
ม
ออันนี้ก็
ครู่นี้นะไม่ใช่ภาพนี้นะเออ
อืม โอเค
เออนะคะ
วอลเลย์บอลหญิงลีกญี่ปุ่นนะ
อืม
ยอดเยี่ยมนะน้องเพียวของเรา
อืม ใช่
ครับ
นะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา